ประทับใจอยู่
อืมก่อนนั้น
ก็ดีอ่ะ
ก็ดีนะฮะ แล้วก็เรือใหญ่แล้วครับ
เรือใหญ่นี่ไล่ลำที่ชอบ
เช่นเทพสองแสง
ก็เคยทำ
เทพสิงห์แปดแปดนี่แน่นอนเลย
แน่นอน ก็มีเจ้าแม่สุราษฎร์นี่แหละที่ทำเออ
เจ้าแม่สุราษฎร์นะฮะ
ที่ว่า ภูมิใจมันก็คือตรงนี้แหละ
แต่ผมมีข้อมูลมาเนี่ยเรือช่างอ๊อดตอนนี้เป็นแชมป์ประเทศไทยทุกรุ่นแล้วที่พระรามแปดนะถ้าว่าที่พระรามแปดอย่างเดียว ช่างอ๊อดได้ทุกประเภทแล้ว
เออ
อ่าในปีนั้นจันเจ้าใช่ไหม
ครับ
แล้วมาเป็นพรพระแก้ว
เออ
ล่าสุดก็พวกยุทธการนาวา
ใช่
นี่ก็ช่างอ๊อดเหมือนกัน
ใช่
นี่ช่างอ๊อดไปไกลแล้วรู้สึกไงบ้างครับเราดีใจไหมฮะที่ว่าฝีพายมาพายเรือที่
ก็ดีใจ ก็ภูมิใจ
ภูมิใจ
แต่แต่ก็ปีพายเขาดีเขาก็คือได้ดีไง <laughs> ก็เลยพาเราได้ดีไปด้วยไง
เออทำให้เรานั่นไปด้วย
เออปีพายไม่ดีมันก็ไม่ไม่ ก็คงไม่ถึงขนาดนี้หรอก
ครับอืม อ่ะต่อมาเลยคำถามนี้ ทุกวันนี้ใครใครได้ ได้เปิดช่างอ๊อดมาเนี่ยจะเจอกับ อ่าหรือเช่นไปสนามเนี่ยเขาจะบอกว่าช่างอ๊อดช่างอัจฉริยะที่มามันมายังไงครับ ฉายาเนี่ยฉายา
ใช่ยานี่
ช่างอัจฉริยะ กว่าจะมาเป็นช่างอัจฉริยะมันต้องมีผ่านอะไรมาเยอะใช่ไหมแต่ว่าที่มามันมายังไง
เยอะ เออที่มามันก็ไม่มีอะไรไงก็คือเรือจับเรือลำไหนมันก็มันก็วิ่งอ่ะ
อ่า
เขาก็เลย
ก็เลยตั้งให้มาเออ
ให้ตั้งให้นะแต่ไม่รู้ใครใครใครเป็นคนริเริ่ม
เออ ที่เริ่มเนี่ยคือลุงเนี่ยพูดเล่นๆอย่างนั้นแหละมันก็เลยเป็นเรื่องจริงขึ้นมา
อ๋อ ครับช่างสงวนนั่นกับช่างเทวดาแล้วอ่าใช่ไหมก่อนนั้นก็เลยเราเราก็หาสโลแกนบ้างก็
เออ เออหาสโลแกนบ้าง
บางคนอาจจะ นึกนึกบ้าง
เออนึกๆบ้าง
อืมครับ
ก็เลยจำเป็นที่อยู่นิ่งไม่ได้
<laughs>
เวน
โอเคครับ เนี่ยสมมติคำถามต่อไป ถ้าในประเทศไทยเนี่ยไม่มีเรือยาวช่างจะทำอะไร เหมือนมันไม่มีไม่มีกีฬาเรือยาวเนี่ยช่างจะไปชอบกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่เริ่มแรกอะที่มาทำเรือยาวก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นช่างเรือยาวนะ
อืม
จวบเหมาะมันทำขึ้นมามันดีขึ้นมาคนก็เลย เฮกันมาทำ
อืมครับ
แค่นั้นถ้าถ้าไม่มีเรือยาวสงสัยก็ต้องเป็นเป็นช่างทำรถทำบ้านอย่างเก่าอะไร
เออก็เป็นช่างไม้ทั่วๆไป
เออเป็นช่างไม้ปกติทั่วไปเนี่ย
เนี่ยทุกทุกวันนี้ผมจะช่างชอบกีฬาเรือยาวใช่ปะล่ะ นอกจากเรือยาวชอบอะไรอีกเช่นมวยบอล
อ๋อชอบ
มวย
มวยก็ชอบ
นักมวยดวงใจเอา
มีเลยหมดเอา
นักมวย นักมวยดวงใจไม่มีเป็นคนไหนเก่งแล้วก็ชอบคนนั้นน่ะเออ
อ่า อ่านักมวยดวงใจ เขาซ้ายเขาซ้ายไม่เก่งอ่ะไม่ชอบเหรอ
ไอ้เขาสายชอบที่เขาสายชอบเออ
อ่าเขาซ้ายชอบอืม
พอชอบที่เขาสายต้อยกับถนนว่าง
<laughs> โอเคคำถามสุดท้ายครับ อ่า ช่างอยากจะฝากอะไรถึงวงการเรือยาวบ้าง
เอ๊ะไม่ขอออกความเห็นได้ไหม
ก็เช่น
แรง
เช่นว่า เราจะไปกันทิศทางไหนหรือว่า ทุกวันนี้มันดีอยู่แล้ว เราก็อยากให้ฝีพายมีเยอะๆทุกวันนี้เรือมันล้นฝีพายใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่ใช่
เราจะทำยังไงถึงให้มันประเพณีเก่าๆแล้วเมื่อก่อนที่ว่าเป็นคุ้มบ้านกลับมาเนี่ยเราจะจะพูดมีความนึกคิดเห็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้
ความเห็นมันก็ไม่มีอะไรเพียงแต่ถ้าเล่นก็เล่นให้มันจริงจัง
เรื่องนี้จริงจัง
เออให้มันจริงจังแล้วก็ คือการปีกับครั้งเดียวเราก็เล่นแค่เพื่อสนุกแต่ปีหนึ่งปีหนึ่งไม่หมดเงินหมดทองกันมากมาย
ครับ
อะไรใช่ป่ะมันก็ มันก็ดีอะแล้วโครงการต่อไปมันก็คงจะดีขึ้น
ครับอืม
แล้วมันก็คงจะดีขึ้นนะแต่ถ้าใครมีเรือก็ทำฝีพายตัวเองให้มันดีๆแล้วกัน
อืม ใช่ครับยังไงก็ อย่างน้อยเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะของของวัฒนธรรมประเพณี
ใช่ ก็ยังภูมิใจตรงนี้อยู่ว่าเป็นส่วนหนึ่ง
เป็น เรายัง เป็นกีฬาชาวบ้านนะพื้นบ้านแล้ว
เออพื้นบ้าน
แล้วมันเป็น เรือประเพณีเนี่ยเรือยาวเนี่ย มันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์
ใช่
มันมันไม่แน่นอนมัน
ไม่แน่นอน
ยังไงผมก็ไม่รู้พูดยังไงเหมือนกันแต่ว่ามันมีเสน่ห์มันอยู่
ใช่
มันทำให้เรา อยู่ถึงวันเนี้ยบางคน บางคนอาจจะมองเอ้ยอะไรแข่งเรือพายกันทำไมแต่ว่าถ้าใครได้มาสัมผัสใช่ไหมมันจะรู้ว่า
เออถ้าใครได้ดูไปจะรู้เอง
มันมีเสน่ห์ของมันเรือยาว
เออเสน่ห์ของมัน
อ่ามัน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 ดูดีมันอยู่ ก็ นี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของช่างอ๊อดนะครับช่างอัจฉริยะของ วงการเรือยาวประเพณีนะครับ ยังไงวันนี้ทีมงานลองโบ๊ท Thailongboat ก็ ขอขอบคุณช่างอ๊อดนะครับที่ให้มาสัมภาษณ์กันวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับครับแล้วพบในโอกาสต่อไปครับ
จากต้นไม้ลำใหญ่ลำงาม ล่องลอยน้ำเป็นลำนาวา